ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับพบกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับคลิปที่แล้วเป็นเรื่องให้โชค นะฮะ คลิปนี้เป็นเรื่องของดาวนำโชคนะครับทีนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเรามาดู ปฏิทินกันก่อนนะครับ ซึ่ง งวดผมจะตัดออกนะเหลือแค่3งวดนะครับไม่งั้นมันจะเยอะนะโอเคครับ16ตุลาคม64ครับเด่น2ครับบน372ล่าง38นะครับมีออก83นะครับผมนะฮะ วันที่1พฤศจิกาครับ นะฮะ บนให้เราให้57เด่นนะครับบน037ล่าง95นะครับมี73กับ95นะครับ นะฮะ งวดที่3ครับ16พฤศจิกายนนะครับเราให้5เด่นบน761ล่าง57นะครับมีออก61นะครับผม ใครได้ไปทีมไปนะครับตั้งแต่ต้นปี ก็ปัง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 กันนะฮะดูคลิปถ้าอาจารย์ต่ายประกอบไปด้วยครับปังเข้าไปใหญ่ ยิ่งเข้า VIP นะครับผม 01 02 นะครับ นะฮะยิ่งเฮงเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพราะงั้นแนะนำนะครับ กวาดให้หมดนะครับตั้งแต่ต้นปีท่านจะคุ้มมาก ไปทินนะครับ VIP คุ้มเลยคุ้มเลยผมบอกคุ้มเลย นะครับผลงานมันก็เห็นกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น นี่เลขเด็ดตาทิพย์ สดสดร้อนร้อนใหม่ๆนะฮะอุ่นๆมูลค่า 2,999 บาท นะครับนะฮะ ได้ปุ๊บ นะครับแถมฟรี อันนี้ไปเลย ปีเสีย สวยงามนะครับสวยงาม นี่นะครับ โอเค ทีนี้ เดินให้โชคออกไปแล้วนะครับต่อไปมาดูดาวนำโชคนะฮะ ทึดึม นะครับดาวนำโชคนะ ฮะงวดนี้นะครับที่ผมจะคำนวณดูนะให้เด่นๆนะ มี9มี2มี1 9 2 1นะฮะช้าๆนะฮะ9อะไรฮะ9 1 9 2 9 3 9 4 9 6นะครับ9 1 9 2 9 3 9 4 9 6นะครับอันที่2นะครับ1 1 9 1 2 1 3 1 4 1 6 1 9 1 2 1 3 1 4และ16นะครับตัวที่3นะครับ2 9 2 1 2 3 2 4 2 6อีกทีนะครับ2 9 2 1 2 3 2 4และ2 6 นะฮะ ประกอบกับเลิกให้โชคได้นะครับอันนี้ผมใช้คนละสูตรตัดมานะ เลิกให้โชคใช้สูตรหนึ่งนะครับไม่ได้ใช้สูตรหนึ่ง นะครับประกอบกันได้ถ้ามันตรงกันมีเปอร์เซ็นต์ที่ท่านชอบนะ ท่านก็ดูได้เลย นะครับนะฮะ นะครับนะฮะ นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้แคปไปนะ1 2 3 capture ปั๊บ โอเค1 2 3 capture ปั๊บ1 2 3 capture ปึ๊บ โอเค ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในวันนั้นจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ นะฮะวันนั้นเนี่ยตรงกับวันที่ออก สลากเลยครับก็คือ 4 โมงเย็นเนี่ยตรงกับโจโดเลิกนะฮะ นะครับณวันนั้นเนี่ย ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจจะในวันนั้นเนี่ยจะฝืดมีเรื่อง โดยเฉพาะสายหุ้นสายคริปโตนะครับ ผมอยากจะให้ระวังนิดนึงนะ ฮะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยดาวราหูนะครับนี่ดาวราหูนะ นี่นะดาวราหูนี่นะ ถูกเกาะอยู่ด้วยกันกับดาวจันทร์นะครับ มันเป็นคู่หนี้สินนะในบางความหมาย แล้วก็มันมาจาก สหัชชะมาจากการติดต่อประสานงานด้วยคุณมันมาจากการติดต่อมาจากการที่มีคอนแทค นะครับ มันก็โดดเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน นะฮะของดาวโลกแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยราหูเนี่ยเขาเรียกราหูค้นทรัพย์อยู่แล้วนะครับจันทร์ราหูทับกันไม่ค่อยดีในทางโหราศาสตร์นะ ฮะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยมีความรู้คู่สมพลหรือเปล่า คู่สมพลนะครับแต่มันไม่ควรจะมีราหูอยู่ตำแหน่งนี้ เพราะโบราณบอกว่าราหู2 4ไซส์แทรกซ้ำ12เป็นพินทุบาท มีอยู่3ตำแหน่งที่สำคัญนะ ราหู2 4 12และ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเสาเพ่งเล็งและอสุราคือ ตำแหน่งปัตตนิคู่ครองนะครับ ราหูเป็น2คืออะไรราหูค้นทรัพย์ นะฮะเพราะงั้นเศรษฐกิจโดยรวมของเมืองไทยยังโดนค้นอยู่หาได้เท่าไหร่ก็รั่วออกหมด นะครับ4เป็น4คืออะไรเป็น4คือ เมื่อมันจรเข้าสู่ในเรือนพันธุ นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงนะ พูดให้ฟังเฉยๆเป็น4คือที่อยู่อาศัยวุ่นวายนะครับโดยเฉพาะช่วงอสังหาช่วงนั้นไม่ดี2 4 12โดนหักหลัง นะครับโดนหักหลัง นะฮะแต่ตอนนี้มันอยู่ในภาวะที่เป็น2แกนลัคนา เพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวัง ให้มากเลยทีเดียว นะครับให้มากเลยทีเดียว นะฮะอย่าได้ให้ ระวางนโยบายหรืออะไรบางอย่างผิดพลาดเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งการเงินมีปัญหาได้นะครับ นะฮะ แล้วมาจากเจ้าเรือน โชคลาภโดยตรงเลยนะครับมาเท่าไหร่ก็รั่วหมด นะฮะ จะต่างแดนไม่ต่างแดนรั่วหมด นะครับ สหัชชะนะครับสหัชชะ ช่วงเวลาสหัชชะเนี่ย ดาวเจ้าเรือนสหัชชะมีดาวเกตอยู่นะครับสภาวะในสังคมจะผันผวนไปด้วย กระบวนการทางความคิดที่แตกต่าง นะครับมันถูกกระตุ้นนะครับ ความคิดที่มันไม่ค่อยจะ เป็นเหตุเป็นผลกันเท่าไหร่นักเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มีการโต้แย้งกันได้นะครับแต่ดาวเกตนะ ฮะดาวเกตนะครับให้มีการโต้แย้งโต้เถียงกันได้นะครับ อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึง นะฮะในเรื่องของ ดาวเกตนะครับทำให้การติดต่อประสานงานมันรวน นะครับมันผันผวนนะฮะ นะครับ แล้วก็ ในอีกกรณีหนึ่ง นะครับ ตัวของ เจ้าเรือน ที่เป็น ตำแหน่งของพันธุนะครับคือดาวจันทร์เนี่ย เข้าสู่กระดุมพระหมายความว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่า ครัวเรือนเนี่ยจะเป็นเกณฑ์ที่มีหนี้เพิ่มขึ้นได้นิดนึงเลยนะ ฮะวันนั้นค่อนข้างน่ากลัวนี่คือถ้าเกิดไม่ระมัดระวังเนี่ยมันมี อันนี้พูดถึงภาพรวมนะครับของคนในสังคมนะ มีส่วนจุดที่เป็นหนี้เพิ่มได้นะครับซึ่งตอนนี้ต้องระวังนิดนึง นะฮะนะครับ แล้วก็ ในตัวเรือน ปุตตะบริวารนะครับบริวารโชคลาภ ก็เข้าสถิตในตำแหน่ง มรณะอีก นะฮะซึ่งในตำแหน่งนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่นะ ปุตตะมรณะนะครับยังมีเหตุ ให้ขัดแย้งกันได้อยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของบริวารนะ ฮะนิดนึงนะครับต้องระวังนิดนึงนะ ครับเรื่องของบริวารนะ ฮะ แล้วก็ตำแหน่งของ ตัว อริ นะครับอริก็ ดันไปอยู่ในตำแหน่งภพ สุภะอีก นะฮะเครดิตชื่อเสียง นะครับมีการโต้แย้งกันในเรื่องของเครดิต ชื่อเสียง นะครับมีการ ไม่ลงรอยกันในเรื่องของ เขาเรียกว่าในเรื่องของทัศนคติ นะครับทำให้ทัศนคติมันตรงนั้นมันมีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่า อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับศิษย์กับอาจารย์อาจจะทะเลาะกันได้นะผมเรียนตามตรงนะ ฮะ เพราะว่า ตัว ไอ้เจ้าตัวสุภะเนี่ยมัน หมายถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะครับหมายถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะ ครับอันนี้ต้องยิ่งระวังเข้าไปใหญ่ นะครับเจ้าตัวสุภะเนี่ยหมายถึงครูบาอาจารย์ด้วย นะฮะอริเข้าสุภะก็คือมีปัญหาโต้แย้งกับครูบาอาจารย์ครับคนที่อาวุโสกว่า คนที่แก่กว่านะฮะ ไม่แนะนำให้มีปากเสียงกันนะครับเพราะว่ามันจะนำมาซึ่งจุดเปลี่ยนหลายอย่างนะครับนะฮะ เดี๋ยวยาวนะครับนะฮะ คู่สัญญาเป็นยังไง คู่สัญญานะครับไปอยู่ในเรือนกัมมะ ไปเจอดาวศัตรูนี่สิประเด็น ไปทับกับดาวเสาร์ นะครับ หมายความว่าตัวการเงินนะครับหรือสัญญาทางการเงินนั้น จะผ่านยากมาก นะฮะ จะผ่านยากมากนะครับ แล้วก็ ดาวศุกร์หมายถึงบันเทิงนะครับ ศุกร์ที่เป็นจุดที่อยู่ร่วมกับ ดาวเสาร์ซึ่งแปลว่าทหารหรือกำลังทหารเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเรื่องของธุรกิจเหล่านี้เลยนะ ครับการแสดงความคิดเห็นอะไรบางอย่างอาจจะมีการ ไม่ลงรอยกันได้ต้องเรียนนิดนึง นะครับแล้วก็ เรื่องความบันเทิงธุรกิจความบันเทิงอาจจะมีจุดชะงักงัน เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์ในเรือนนี้เข้มแข็งมากเป็นเกษตร นะครับในเรือนกัมมะด้วยนะครับเรือนสำคัญทางโหราศาสตร์ภารตะด้วย ครับระวังนิดนึง นะฮะ มรณะสุขภาพล่ะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บล่ะ เขาว่าเป็นเกษตรจะดีขึ้น นะครับจะดีขึ้น โรคโอไมครอนเนี่ยนะครับอาจจะมี ทางออกที่ดีสำหรับตรงนี้ได้ นะครับเขาบอกแต่ว่ามันก็ต้องเผชิญนะมันต้องมีเผชิญมีเจอนะครับแต่มันมีทางออกที่ดีขึ้น เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็เรือนสุภะล่ะสุภะคือเครดิตชื่อเสียงไปอยู่ลาภะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของดาวพฤหัสนะครับเรื่องวัฒนวิชาการของลูกคุณหมอต้องเอาคนอย่างนี้ว่ะ อริเข้ามาคืออุปสรรคเข้ามาหาในส่วนของอาชีพคุณหมอก็ได้ ซึ่งคุณหมอท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้นะท่านเก่งนะ ครับผมยังเชื่อในคุณหมอไทยอยู่นะครับว่าท่านเก่งนะเรายังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่างได้อยู่นะครับยังรับมือกับมันได้อยู่นะ ครับแต่ว่าก็มีความเสียหายเกิดขึ้นในส่วนของวิชาชีพคืออาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นในแง่ของ ความหนักในการทำงานที่ต้องเพิ่มขึ้นอย่างเข้มข้นนะครับ นะฮะ นะครับ การงานทุกยังไงการงาน ต้องเรียนตามตรงว่าสาย สีเขียวขี้ม้าเนี่ยยังเข้มแข็งอยู่จริงๆมีกำลังเยอะมากนะครับในเรือนนี้นะ เขาเป็นเจ้าเรือนเกษตรของเขานะครับ เยอะมากนะเยอะมากนะครับ นะฮะ แล้วก็ โชคลาภนะครับโชคลาภ ก็ยังอยู่ในเรือนกดุมภะแต่โดนราหูค้นทรัพย์ครับ มันเหมือนว่ามีแล้วมันมีรอยรั่วครับมันอุดไม่ค่อยอยู่ นะครับ เปิดอะไรอะไรอาจจะดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นแต่โดยภาพรวมแล้ว ยังปิดรอยรั่วนั้นไม่ได้ นะครับ วินาศความเสียหายเกิดขึ้นพฤหัสยังอยู่ในตำแหน่งลาภะอยู่วินาศมาลาภะความเสียหายเกิดขึ้นกับ ลาภะคือโชคลาภนะครับ และมีดาวเป็นดาวพฤหัสซะด้วยนะครับก็หมายความว่า อาจจะมีข้อติดขัดในเรื่องของ โซนที่เป็นทาง สงฆ์ทางนักบวชนะครับมีข้อติดขัด นะครับลองดูนะครับถ้าเกิดใครอยากฟังผมวิเคราะห์ดวงเมืองนะ ส่วนใหญ่คลิปดาวนำโชคจะมีวิเคราะห์ดวงเมืองเยอะนะครับ ท่านลองจดแล้วลองดูตามที่ผมบอกนะ ฮะมันอาจจะมีเทคนิคอะไรทำให้ท่านแบบรู้สึกว่าเฮ้ยจับจังหวะได้แล้วก็อยู่กับมันได้นะครับ นะฮะ นะครับยังไงผมก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับบางท่านก็ชอบโทรมาหาผมนะ ฮะอย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะดูดวงกับผมเช็คดวงของผมเนี่ย โทรที่เบอร์นี้ครับ081ครับ617 4588นะครับ อาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธน 081 617 4588 นะครับ ID Line ก็ Judobjj นะครับ นะฮะ Judobjj นะครับ โอเคแคปไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วกดกระดิ่งให้พวกเรานะครับ นะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านมากนะครับที่ติดตามนะครับโทรมาหาไต่ถาม ผมมีความยินดีทุกครั้งนะที่ได้คุยกับแฟนคลับนะฮะ ถ้าเกิดว่า มีอะไรที่ทางบ้านดาวนำโชคเราจะให้การ ช่วยเหลือในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับ เรายินดีให้ความช่วยเหลือในเรื่องนั้น นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับผม นะฮะแค่อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพราะว่าคลิปมันจะได้อัพขึ้นให้ทันนะครับที่คราวนี้ผมออกเร็วนะคราวนี้ออกเร็ว ดูกันเยอะๆ โอเคครับยังไงต้องขอขอบคุณที่ให้ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ